ต้องลองพามาลองบัวลอยเจ้าอร่อยย่านทาวน์อินทาวน์กันนะครับ ชื่อร้านว่าบัวลอยรสวิเสท บัวลอยฉบับชาววังที่ต้มมาในน้ำตาลมะพร้าวหอมๆเลยนะครับ บรรยากาศเนี่ยก็ดูเป็นผู้ดีจีนติดแกรมหรูหราลูกคุณหนูมากเลยนะครับ ผมเลยสั่งบัวลอยรสวิเศษสามสหายท็อปปิ้งเป็นมะพร้าวกะทิลูกชิดและมะพร้าวอ่อนนะครับ เม็ดบัวลอยเนี่ยบอกได้เลยว่าหนึบหนับกำลังเคี้ยวมันเลยนะ น้ำกะทิหอมมันแล้วก็หวานน้อยได้ใจกินได้เพลินๆเลยนะครับ ยิ่งกินคู่กับมะพร้าวกะทินะครับมันละมุนมากอ่ะบัวลอยผ่านนะครับ มาวัดที่ไอติมกันบ้างนะ แต่ผมสั่งตัว basic ก็คือไอศครีมกะทินะครับ เนื้อเนียน มันกะทิและหอมกำลังดีเลยนะ หวานน้อยอีกแล้วนะครับ ซึ่งมันทำให้เราสามารถเลือกท็อปปิ้งได้สะใจเอามากๆ ไม่ต้องกลัวน้ำตาลขึ้นเลยล่ะ ใครอยากลองมากินบัวลอยผู้ดีผู้ดีแบบนี้นะครับ ร้านก็จะลับหน่อยนะครับ สังเกตป้ายนี้ดีๆนะ ที่จอดรถน้อย ต้องวัดดวงกันแล้ว ถ้ารักบัวลอยต้องมานะครับแถว office co.co นะครับก็มีของอร่อยเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอยู่ย่านทาวน์อินทาวน์แวะมาเม้นชี้เป้าร้านอร่อยกันหน่อยนะครับ
ใคร